งานนี้ขนลุก โมอามีนาถึงกับหน้าเสียไฟดับกลางไลฟ์ เงาผู้หญิงโผล่ในกระจก ถึงขั้นต้องยกมือไหว้ สำหรับข่าวการจากไปของนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างคุณแตงโมนิดา หลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว และถึงแม้ว่าจะผ่านไปได้เดือนกว่าๆแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ของคุณแตงโมนิดา นับว่าเป็นข่าวที่เศร้าสะเทือนใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน และชาวเน็ตเองก็ยังคงหาเบาะแสของเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางด้านโมอามีนาได้ไปร่วมไลฟ์กับไมมิ้นนารา โดยมีช่วงหนึ่งของการไลฟ์ที่จู่ๆก็เกิดไฟดับกลางไลฟ์สด จนทำเอาทางด้านโมอามีนาถึงกับหน้าเสียเลยทีเดียว โดยทางด้านโมอามีนายังได้พูดกลางไลฟ์สดอีกว่า หนูไปทุกไลฟ์จะไปดับแบบนี้ไม่ได้นะ ก่อนจะยกมือไหว้กลางไลฟ์สด พร้อมบอกว่า พี่นะ หนูขอทำงานก่อน อีกทั้งยังมีชาวเน็ตสังเกตเห็นจังหวะที่ไฟดับ มองเห็นเงาผู้หญิงในกระจก แล้วก็ค่อยๆหายไป เรียกได้ว่าทำเอาขนลุกไปตามๆกัน พร้อมทั้งบอกว่า น้องพี่แตงโมคงจะมีห่วงโมอามีนามากๆ เพราะตามไปตลอด เอาแล้วจิว เล่าวินาทีขนลุก สื่อดวงวิญญาณแตงโมนิดา ถูกผีพราย เอาไปเป็นบริวาร ยังคงเป็นข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจกันมาอย่างยาวนาน เมื่อนักแสดงสาวแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จนเสียชีวิต ท่ามกลางความสูญเสียและโศกเศร้าครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย และต้องบอกว่าล่าสุดคุณจิวหมอดูชื่อดัง ได้เล่าวินาทีขนลุก สื่อดวงวิญญาณนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังถูกผีพราย เอาไปเป็นบริวาร กลางรายการ โต๊ะหนูแหม่ม เรื่องเล่าจากผีพราย โดยคุณจิวได้กล่าวว่า จุดเริ่มต้นของการออกมาพูดคืออะไร ต้องบอกก่อนว่าเราเคยร่วมงานกับน้องแตงโมมาก่อน และวันที่หายไป ก็มีนักสืบโผล่ขึ้นมาเยอะมาก แต่มันเหมือนเรามีพรสวรรค์บางอย่าง และเราก็มีความเชื่อที่จะสื่อสารกับครูอาจารย์ผม และเราก็จะสื่อกับน้องได้ ซึ่งอันดับแรกเราก็ต้องตั้งสมาธิก่อน หลังจากที่ตั้งสมาธิ น้องก็จะขอโผล่ขึ้นมาในวันเสาร์ และก็โผล่จริงๆ แต่ผีพรายน้ำแถวนั้น เขาจะต้องให้โผล่โผล่เพ ก็จะประมาณหกโมงเช้าของอีกวัน แต่ด้วยบุญกุศลที่หลายคนร่วมกันทำ เขาก็เลยให้โผล่ตอนบ่ายโมงของวันนั้นเลย ผมก็เลยสื่อไปถึงพูดผีน้ำ พูดผีน้ำเป็นใคร และความเชื่อตั้งแต่โบราณเป็นมายังไง เป็นผีตามสถานที่ ซึ่งผีพรายน้ำเป็นผีที่โหดร้ายที่สุด เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นเขาได้ ตัวอย่างประสบการณ์โดยตรงของผม ซึ่งเคยโดนผีพรายน้ำดึงขาตอนเด็กๆ ความทรงจำนั้นเรายังจำได้ ว่ามีคนจับขาด้านซ้ายและดึงลงไป นี่คือต้นเหตุที่เรารู้ว่าผีพรายน้ำมีจริง ซึ่งตอนนั้นทำให้เราสื่อได้ถึงตอนนี้ วันที่น้องไปติดอยู่ที่ต้นซุงข้างล่าง และเราก็ไม่สามารถบอกใครได้ ก็เลยโพสต์ใบ้เอาไว้ว่า น้องจะโผล่ขึ้นเวลานี้ประมาณนี้ ซึ่งแต่ละจุดเขาก็จะมีผีพรายน้ำ แต่ละที่ของเขา แต่ว่าแรงทุกที่ ผีพรายน้ำจะเอาน้องแตงโมไปทำอะไร เอาไปเป็นบริวาร ซึ่งผีพวกนี้เขาไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองหรือสมบัติอะไร ไม่ได้ต้องการของกินเซ่นไหว้ แต่บารมีของเขาก็เหมือนกัน มีข้าทาสบริวาร น้องอยู่ผิดที่ผิดเวลา ชะตาคนบนเรือหกคนเนี่ย เป็นชะตาเดียวกัน แต่บังเอิญจริงๆเนี่ย จะต้องไปที่สังฮี แต่มาอยู่ตรงที่พระรามเจ็ดพอดี ก็เลยเกิดเหตุการณ์ผิดที่ผิดเวลา ตอนนี้แตงโมอยู่ที่ไหนหรือเขาทำอะไรได้ มีการสื่อถึงกันไหม ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าศาสนาก็คงไม่พอใจ ที่ผมเอามาเล่าแบบนี้ ถ้าถามว่าน้องยังอยู่จุดเดิมไหม น้องยังอยู่ที่จุดเดิม เขาจะไปหากับคนที่เขารักที่สุด ไปหาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อน คุณแม่ลูกสาวกระติก และแฟนของเขาคือคุณเบิร์ต ขนลุกชาวเน็ตซูมเงาคล้ายวิญญาณ หลังเต้มงคลกิจ ตรวจกล้องคดีแตงโม เกิดเรื่องฮือฮาบนโลกออนไลน์หลังจากที่ชาวเน็ตได้แห่ซูมภาพเงาปริศนาระหว่างที่เต้มงคลกิจ สุขสินธารานนท์ สสหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ขณะยืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน บริเวณท่าน้ำวัดสร้อยทอง กรณีประเด็นเรื่องตามหากล้องวงจรปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อหาข้อเท็จจริง การเสียชีวิตแตงโมดาราสาว โดยปรากฏภาพถ่ายติดด้านหลังลักษณะเหมือนผู้หญิงผมยาว อยู่ด้านบน ท่ามกลางความคิดเห็นจากชาวเน็ตที่ต่างตั้งข้อสังเกต แสดงความคิดเห็นพร้อมตั้งคำถามว่าเงาที่เห็นเป็นวิญญาณผู้หญิงหรือไม่ ทั้งนี้มีบางคนก็บอกว่าอาจเป็นวิญญาณแตงโมดาราสาวเสียชีวิต แสดงให้เห็นเพื่อเรียกร้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับตน ขณะที่บางคนก็มองว่าอาจไม่ใช่วิญญาณ และภาพเงาปริศนาที่เห็นหลังเหล็กดัดนั้นเป็นเพียงรูปคนบนกระดาษไวนิล ทั้งนี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือเต้มงคลกิจ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลยังคงเดินหน้าหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อช่วยไขคดีการเสียชีวิตของนิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโม นักแสดงสาวชื่อดังที่เสียชีวิตหลังพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อช่วงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากคดีนี้ยังมีข้อกังขาและเงื่อนงำต่างๆที่ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน เอาแล้วงานเข้า สันทนะหลุดแฉมีอีกคนทำร้ายแตงโมบนบกแต่ไม่ใช่ห้าคนบนเรือล่าสุดนายสันทนะประยูรรัตน์อดีตรองผู้กำกับการสันติบาลได้เปิดใจในรายการทุบโต๊ะข่าวระบุว่าการที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาปอและโรเบิร์ตเพิ่มเป็นเพราะกระแสจากสังคมเพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครถูกแจ้งข้อหาใดๆตนก็พูดตั้งแต่แรกว่าจากที่ตำรวจตั้งไว้คงต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงตามจริงเห็นจากรายงานข่าวว่าตำรวจจะต้องมีการแจ้งข้อหากับบุคคลภายนอกตามที่ตนเคยบอกว่ามีบิ๊กมาเกี่ยวข้องเพราะเชื่อว่าห้าคนบนเรือคิดไม่ได้ที่จะโยนความผิดให้แตงโมไปฉี่ท้ายเรือโดยที่เรื่องราวลงเอยแบบนี้ก็เพราะไม่เป็นไปตามที่ออกแบบไว้ตั้งแต่แรกการวางแผนให้แตงโมตกเรือตนมองว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วซึ่งตนไม่ได้ให้น้ำหนักคนบนเรือทั้งห้าคนแต่ตนให้น้ำหนักคนบนฝั่งอย่างที่ตนบอกไว้ตั้งแต่แรกตอนนี้ตนก็ยังรวบรวมหลักฐานพยานแวดล้อมอยู่แต่จะให้ตนนำหลักฐานไปส่งมอบให้ตอนนี้คงยังไม่ถึงเวลาในส่วนที่ตำรวจบอกว่าจะจับผู้อื่นที่เกี่ยวข้องด้วยตนก็จะรอดูว่าเป็นแพะหรือไม่คนที่ออกแบบเหตุการณ์มีตัวตนจริงหรือไม่น่าเชื่อถือหรือไม่และสืบสวนทราบมาอย่างไรเพราะตนก็มีข้อมูลในส่วนนั้นเหมือนกันหากไม่ตรงตามหลักฐานตนจะนำหลักฐานไปให้พนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนทบุรีอีกครั้งโดยตอนนี้ตนก็กำลังพูดคุยกับบางคนอยู่ทั้งนี้สันทนะเผยอีกว่าตนทราบว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นมากกว่าการถูกทำร้าย โดยมีการทำร้ายบนบกไม่ใช่บนเรือ และคนทำไม่ใช่ห้าคนบนเรือด้วย หากวันนี้ตำรวจจะให้เป็นอุบัติเหตุก็แล้วแต่คุณไปก่อน ตนก็อยากจะบอกทนายเดชาว่าถ้าวันไหนไม่ใช่คำ ที่คุณพูดไว้ คุณรับผิดชอบด้วยนะ เตรียมใบทนายของคุณไปคืนสภาทนายความ โดยที่ตนพูดได้ขนาดนี้เพราะตนมีหลักฐานพอสมควรที่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปได้ แล้วที่ทนายเดชาบอกว่ารู้ทุกอย่างในสำนวน ผมอยากถามว่าคุณเป็นทนายให้ผู้เสียหาย หรือทนายให้จำเลย คุณต้องรีบเผยหากเห็นพิรุธใดๆ ไม่ใช่ปกปิดไปด้วย และอ้างว่าจะเสียหายแก่รูปคดี ตนมองว่าถ้าเป็นทนายแท้ ก็ไปอยู่หน้าบัลลังก์ ไม่ใช่มานั่งออกสื่อ มาออกตัวแทนใคร ตนยังสงสัยในการทำหน้าที่ของคุณเดชา หากคุณรู้อะไรบางอย่าง คุณควรจะพูด